อืมปลาแห้ง
อ่านะคะทุกคนนี่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี FC ช่องป้าแตน Channel ช่องไทโอมแล้วก็มนโอม Channel ด้วยนะจ๊ะ
เปิดรถเปิดฝา
อ่าเปิดฟ้าแล้วนะ
อืมมืด
เปิดเลย
ข้าวกับส้มตำเมื่อกี้ไปเยี่ยมลุงก็ ไอกับลุงเสือเอาปิ้งกบ
บ่
เพราะว่ากินปิ้งกบโรยเกลือ
โอ้
แซ่บ
โรยเกลือ
อืมแต่กินข้าวได้ไม่เยอะ
ลุกไปได้แบบนี้
ก็เลยมากินตัวนี้ต่ออีกมันจะเยอะอันนั้นเรียกก็ได้เนี่ย มันจะได้แบบอันนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะแบบเออไม่ได้อะไรก็ได้
โอ้ย
เฮ้ยอะไรแล้วเนาะ
อะไรเลย
ไอเอ็นยังไม่มาบ่ผมบอกว่ามันเปล่ามากครับมันไม่ได้มาเลยเหมือนหาทำไมตัวเอง
มานั่นแหละ
นั่นไอจีมันต้องมาเพื่อแบบอะไรจะไปหาไม่ใส่ปูบ่เนี่ย
ไปย่าเลย ลืมย่าเราก็แต่งให้ก่อย
โอ้ยไม่ใส่ปูอะยาชี
ลืมเนาะเราไว้เถอะ
เลย
กระปู
ปู
แกก็ว่าอยู่ปุ๊เธอลืมเสื้อกระปูกันว่าอยู่ดิ
ลืมใส่เธอ
อืม
เมื่อคืนว่านได้หมิวตามให้น้ำมนต์อ่ะโอ้ยอย่างแซ่บเลย
อืม
อืม
ก็หิวข้าวก็ไม่รู้
แซ่บเพราะความหิว
มาเซอร์
จะเอามาทำไมตอนนี้
เอาคุกเซเลอร์น่ะ
เอาคลุกใส่เลย
แมนคุกเซโลด
เอามา
โอ้แดงแล้วนี่แดงแล้วตรงนี้น่าจิ้มมากเลยน่าข้าวเหนียวจิ้มมาก มันแดงแล้วมันแดงแล้ว
อืม
โอ้ยหล่นหล่นโอ้เจ้าเนี่ยกินอยู่ตำอนุบาลอะไรกินอยู่แบบยาชี
ปิดไป
แต่สมอนไม่ไม่มานั่งวงยอดติ้งไม่ขึ้นนะ
โอ้จะไปนั่งอยู่
อืม
ข้าก็ยายนั่งเลย
เจ้ากลับแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังค่ะคุณป้ายังอยู่
ยังอยู่อีกเหรอ
ย่านสะดุดกระโปรงนะเนี่ย
บอบอก็คือ
เจ้าเป็นหยังไงสุดเจ้าสุดลาตีตลอดเวลาเนาะเจ้าเนาะ
มันมีแต่แบบนี้นะป้า
คนฮะปุ๊เรียบร้อยอันนี้ก็พ่อละ
อารมณ์เสเดียวเลยแล้ว
ขามันปูดองเราดองเองมีกระปุกใหญ่
แต่ปูย่างมันจะใส่ไปจะกินค่ะ
ของดองยากกินไม่ได้
เนาะ กินไม่ได้ของดองกินได้แต่ของหมักอุ้ยหมักอย่างเงี้ยยาชีไม่ชอบกินขาปู
เอาก็บอกออกไปกันนะเอามาตั้งให้เธอ
อืมนัวเลยคราวเนี้ย
เพื่อไม่ได้ไปอุ่นข้าวมากเขาพอดีกินข้าวอิ่มอ่ะ
หืม ไปอุ่นเข่าบอกอืมขาปูเนี่ยอร่อยนะ
ขออนุญาตนะคะ คุณป้า
อืมบ่อนุญาตดอก
มาจากทางไหน มาจากทางไกลแปลกหน้าแปลกตา
ขอบคุณ FC ลุงป้าด้วยนะคะ
ใครอ่ะ
ขอบคุณค่ะ ยายสมอนมากินข้าว
แม่ยังตำบักหุ่งมาเผาเส้น FC ลุงป่า
นี่มาได้นั่งกินข้าวกับป้าด้วยวันนี้
หืม อืม
หนึ่งปีแล้ว
อ้วน
ใครไม่ได้กิน
อ้วน
ดีใจมากเลยค่ะ
หนึ่งปีไม่ได้กินข้าวเลย
ไม่ได้นั่งกับป้า
โอ้
นั่งกินกับกับป้าแบบนี้
อย่านะ เพิ่งไปสัสุรินทร์มานั่งด้วยกันไหม
นี่ โอ้ยนั่งนั่ง
แม่นั่ง
นั่งรถให้ด้วย
นั่งค่ะ
โกหก
บ่ทัน
โอ้
เลยนะเนี่ยโกหก
ได้ฮอด
ยเดี๋ยว
เห็นเห็นเลยเนี่ย
นั่งกินข้าวนั่งกินข้าวนั่งกินข้าวอันนี้
โอ้โหย ไม่ให้ไปอยู่กับคนโกหกเลย
ไปสุรินทร์ก็กินข้าวน้ำกันอยู่
อืม
กินแต่คนละโต๊ะ
เอ้ยมากันกินน้ำ
โอ้
เฮ้ย
ย
กัน
โต๊ะเดียวกัน
คนละโต๊ะก็ถ่ายรอบโต๊ะเลยน่ะ
เออโอ้ยแสบเด้พี่น้องเอ้ย
มันทำไมย่อมนางเอง
อืมคุณอาบะเรานี่บอก
หืม
คุณอามาจากไหนเนี่ย
คุณนามาจากตลาดเขาดองเอง
อืม
เขาดองเองกับมือ
โอ้ปากก็เก่งเถอะ
ยอด
ฝีมือสุดยอดเลยไปเปิดร้านขายกันอืม
ขาตามประจำหน้าเลยครบจนแตกครบมันทะลุหมดแล้ว
เห็นโคกแตกไปผง
ทะลุไปหนึ่งครกแล้วใช่ไหม เรายังไม่ได้เอาครกใหญ่ลงมาตำดู
โอ้
ต้องถือว่าไว้สำรอง
ตำพวกใหญ่เหรอ
ตำมันบ่บันไดดอกแต่ว่า
ที่ลุงซื้อมาไงป้า
อืม
เราไม่ได้เอามาลองสักทีเนาะ
หนักนะ
เหรอ
ครบหินบอก
โอ้ ยายเข้าเฟรมเลยเนาะยายเนาะ
มันอยู่ครัวกลางเหรอ
โอ้โห
ได้
มันยกบ่ไหว
มันโจมมากระโจมมากกันนะ
เอารถเข็นไม่ได้ครับ
หนักนะเหรอ
มันยกพวกไม่ไหว
หนักพะโล
แซ่บ
หืม
มาเอออะไรไปไป
เจ้าแซ่บเจ้าเพชร
แซ่บน้ำแซ่บน้ำ
แต่มึงเจ้าคู่ห่าคู่ห่าอยู่
กินน้ำก่อนมันบ่มีมากิน
อะไรของเด็กหน่อยอะไรเด็กหน่อยเกิน
อืม เราเข้าทารก
อืม
เร็ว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 
เอาออกหมด
มันนั่น
เสือกินแล้วบอกเสือ
เลยนะเอาออกมาอีกนี้
มันนั่นคอยเบิ่ง
เสือกินแล้วบอก กินแล้ว
ยายดูป้าแกงหน่อไม้เป็นตะแสบเนาะ
เสือยังกินไก่ยังอิ่มเหรอ
บอก
อืม
ยังอยู่ยังอิ่มอยู่บ่
อืมแกงหน่อไม้มันนั่นเป็นตะแสบพี่น้องเนาะแซ่บ
เดี๋ยวกินแล้วนะ
อืม
ไม่ได้มานั่งกับข่อยนะข่อยอิ่มแล้ว
ที่บ้านของคอย
เพราะว่าข่อยกินโดนแล้ว
อืม
อืมไม่ได้กำลังมาโอเคเข้าไป
เอาแม่ข้าวเหนียวน่ะ
ไม่ห่อน
นี่เด้อาหารไทยป้าเอาเอาเปล่า
เขาเจ้าก็กินกินรสกินน้ำกันเขาเจ้ามันเนี่ยเบิดอยู่
โอ้จะไปนึ่งข้าวอยู่บ่นี่
เออก็ไปหนึ่งข่าวมากเลยเนาะ
มันเป็นยังเขามา
อืม
แต่จกมาเส้นนี้เอาประดาวจกแบบมันนี่ประดาว
เอายกไปเลย
มาจกมา
จกไปเลยเด็กแรงเด้อย่ากินก๋วยเตี๋ยวมากเลย
แบ่งกัน มันห่อนประดาจก อันมีสมอนจกอะไรเป็นห่อน
ห่อนเลยค่ะ
รอดให้ประดาจก
อ่า
ได้
ตลาดพระเจ้าเนี่ยเนาะที่เขาอยู่ข้างไกลกับบ่จบ
เดี๋ยว ไปกินก๋วยเตี๋ยวมาแล้วล่ะ
มันยังไงคนละ
ได้ข้าวที่
กินก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว
กินอีก
จากกล่อง
เออ
ในข้าวมาจากมันข้าวจากกล่องเลยนะ
เพิ่นบอกว่าปู่บอกว่าคันบ่นั่งเข้าเฟรม
ไม่ใส่
อ๋อ
คลิปเจ้าสิบ่มีคนเบิ่ง
อ๋อ
เพิ่นเลยบอกว่าให้มาเข้าเฟรมนะ
อืม
อืม
อือฮึ
เดี๋ยวสิบ่มีคนเบิ่ง
อืม
ไอ้โหมันบอก
ไม่ได้มานั่งจากใจนะจากใจไม่ได้
จากใจ
มีมีมี
จากใจอยู่ป่
อืม
เออมีอะไร
า
แค่มานั่งไม่ได้มันไม่มีคนดูก็เลยมานั่งไงมันแนวไหนเหรอแต่ก็ชัดเจนนะวะ
คันปุ๊บเป็นคนเว้ายายบ่ได้เว้าเองได้ล่ะยายบ่ได้เว้าเองเด้อปุ๊บเว้า
อืมตำหูนัวค่ะ
อืมแซ่บเสียดาย
เอาเปิดยายสมอนกิน
กินอยู่จ้า เพราะว่ากินก๋วยเตี๋ยวมาเดี๋ยวนี้เอง
อ๋อ
จนเจ้าไปมึงเจ้าว่าไป
กินก๋วยเตี๋ยวมากเมื่อกี้นี่อะตัว
อืม
แต่กินก๋วยเตี๋ยวมาเดี๋ยวนี้เองนะอยู่ดีมันนั่งกินตำบักหุ่งอยู่
มาเมื่อกี้อ่ะ มาเพิ่นอัน
อืม
อันเอ้ยเรียกหยังว่าเรนุวัฒน์
อืม
ยายสมรพาไปกินก๋วยเตี๋ยวแน่
เมื่อกี้ไม่ใช่เดี๋ยวนี้
ไปที่ลาจะบ้าไปพ่อสิไปอีหลีเพิ่นบ่ไปเพิ่นไปกับแม่ฮันนี่
ใส่คำบอกอยู่
สองคน
ต่อไปก็ไม่ฮันนี่เหรอ
เออเพิ่นไปแก่ไปกับแม่ฮันนี่เพิ่นไปแก่ส่วนยายอีหลีเอาฮอด
ส้มตำไข่ต้ม
แซ่บ อันนี้เด้
อืมกินได้แล้ว
เปิดไปหยังคือ
เพื่อจะถาม
คือบ่ให้กูกิน
เพื่อจะถามมันละ
เอามามากินแม่ตากล้อง
แต่ก่อนมากินทำไม
กินแล้ว
ยังรออยู่
กินนครพนมแล้ว
ฮะกินนครพนมมันจะอิ่มอยู่
เออ
โอ้กินไก่เป็นตัวกินกบเป็นตัวกินข้าว
บ่
เออ
เหนียวเป็นกระติบ
มาถึง มาถึงสกลนครก็ย่อยแล้ว เมื่อก่อนก็กกอกก็จังหวัดจังหวัดนครพนมเนี่ยอำเภอท่าอำเภอธาตุพนม
นะ
อืมจังหวัดนครพนม
มันก็เปลี่ยนใหม่บ่
อำเภอธาตุพนมแล้วก็มุกดาหาร
แยกจังหวัดมันก็เลยเปลี่ยน
แบ่งกัน
เขาเรียกจังหวัด
อำนาจเจริญนี่จังหวัดสุดท้ายของของประเทศไทยใช่ไหม
คนหลายแต่คนเฮาคือถอยทับนะจ๊ะ
เป็นหนองบัวลำพูป่ะจังหวัดไหนก่อนเดี๋ยวค่อยไม่รู้จักหรอก
คนเฮาคือถอยทับเลยสู้ไหมสู้ ปุ๊มาสู้ต่อปุ๊
ทำไมตำเองเผ็ดเองบ่
ใส่ยาไว้มันตำแล้วมันก็บ่มันก็บ่กิน
กำลังอร่อย กำลังอร่อย
ใส่ยาไว้เนี่ยสมองเนี่ยเตรียมตัวโลดเจ้ามันได้
วางยาไว้
มันวางยากเหรอ
วางยาไว้แล้วมันก็บ่กินน่ะมันก็ได้หมอน
ไม่ว่ายังของยากไม่ไม่เผ็ด
ต้องกินข้าวให้เยอะ
อร่อย
ๆ ให้กระเพาะมันรับรู้ต้องกินข้าวแล้วป้าแห่งพามาป้าแห่งอืมเหนียวเกล็ดตู้ค่ะเนาะพอแต่เสาผมด้วยว่า
ยากระยะ
อืมกิน
ตื่นมาตอนเช้าอ่ะ เราเยอะเยอะเยอะแล้วกินไข่วันละสองฟองสามฟองสี่ฟองนะ
กินแต่ไข่ขาวนะไข่แดงอย่ากินนะอายุเยอะแล้วน่ะ
ไข่แดงกินฟองเดียว ไข่แดงกินแต่ให้กินฟองเดียวที่เหลือกินไข่ขาว
อืม
มันจะฟอกไต
อย่าไปกินไข่แดงเยอะ
แล้วก็ไข่แดงไปทิ้งหมด
ไข่แดงก็ให้ลูกให้หลานไป ใช่ไหมเจ้าไปไหนไข่แดงอ่ะ
ใช่ ไข่แดงก็เอาให้ลูกให้หลานยายกินวันละสี่ฟอง
เจ้าอยู่กับเสือเจ้าเอาไข่แดงให้เสือกินใช่ไหม
ไข่แดง เสือก็ไม่ค่อยกินอีกไข่แดง
น้องกิน เสือกลัวอ้วนกินไข่ขาว
เสือกินแต่ไข่ขาว
อืมเสือก็กินแต่ไข่ขาว กินแตงโมก็กินแต่เปลือก
นะ
กินแตงโมก็กินแต่เปลือกขาว
อ้าวพูดให้มันจบ
กินอะไรก็ได้ไอ้กินอะไรก็ได้ที่ขาวๆอยากผิวขาว
เขาวหลามพูดให้มันจบ กินแตงโมกินแต่เปลือกอย่าตกใจหมดเลย
กินแต่เนื้อขาวๆเนื้อแดงๆก็ควักออก
กินแต่เนื้อติดเปลือกบอก
เนื้อติดเปลือกโอเคได้อยู่กินแต่เปลือกนี่มันจะประหยัดขนาดนั้นเลยเหรอถือแตงโมเพื่อจะกินเปลือกแตงโมนี่นะ
อืม เนื้อติดเปลือก
เดี๋ยวต้องบอกความหมายด้วยว่าทำไมถึงไม่กินสีแดงทำไมถึงกินสีขาวติดเปลือกมันมีประโยชน์อะไร
อืม
ไม่มี
เขาชอบกัน
เขาบอกที่ขาวติดเปลือกถ้ามันมีสารอะไรมันก็อยู่ที่ตรงนั้นแหละ ที่มันติดเปลือกนั่นแหละเขาวาง ให้หลีกเลี่ยง แต่เสียเป็นคนประหยัดไง ไม่หลีกเลี่ยง เสียดาย
อ่ะเป็นไรร้องไห้มา
อืม
จักอย่างเขาดัง
เหรอ
มันไปมั้งว่ามันขี่รถประมาณนั้นเพชรอันฟัดแอนฟิเลียมันขี่รถน่ะ
ถามว่ามันมันต้องไปหรือเปล่า
ไปแล้วรถอยู่มันจะไปจะนั่งพร้อม
ล้างรถอยู่มันแปลงที่ตมบันไดไปนั่งก็จะไม่ตลาดล้างก้อนกรวดที่ไม่กี่ตม
โอ้ยไปดงหลวงอันนี้ทางแยกไปหมองสะพานนั่นน่ะ เป็นทางเขาป่าเขาดงเขาป่ามั่นขึ้นเขา
ไปหยังอยู่สะพานขาดมันบอก
เอา ไปเออ ไปมุกนั่นล่ะไปแล้วมันสะพานมันยังมาแล้ว
โอ้เขาเห็นว่าแล้วบ่
อืมมันต้องได้เว้น
ที่ว่าน้ำท่วมมันขาดไปเบิ่งซื่อๆเด้
น้ำมันได้แจ้งหรอ
ก็เบิ่ง
เจ้าเราเจ้าเราเกมได้ไปหันไปเจ้าก็ได้
บ่ยายมันโอ้บ่ไปเด้อ
บ่ สั่นดิโยไม่ใช่
ยายเบิ่งคลิป